สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ตื่นแต่เช้ามาเจียไก่ให้เหยี่ยหมาแหน่จักหน่อย อากาศมันดีเด้ช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าฝน มื้อนี้ก็ 7 มิถุนายน 2566 แล้วครับพี่น้อง ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ เรื่องของการรับรองของ กกต. รับรอง สส. นะ ว่ากันไปแล้วครับ การบ้านการเมือง แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตอยู่ในขณะนี้ก็คือพวกฝ่ายอนุรักษ์นิยม อำนาจโบราณเผด็จการทั้งหลายเนี่ย คนเฒ่าคนแก่เนี่ย มันบ่ยอมดอก มันบ่ยอมครับ มันก็จะหาวิธีทาง เพื่อสิเอาพิธานี่ ดีบ่ดีนะครับ เข้าคุกพุ้นหื้อได้บุ นะครับ นี่แหละครับ ระบอบที่มันบ่มีความยุติธรรม พี่น้องประชาชนก็เห็นแล้ว ตั้งแต่สมัยทักษิณพุ้นล่ะครับ หันก้นใส่คน หันหน้าเข้าคูหานี่ ก็โดนมาแล้วครับ สมชาย สมัครครับ ก็เฮ็ดกับเขาครับ ก็ออกครับ สมชายนี่เข้าทำเนียบบ่ได้ มายิ่งลักษณ์ก็น้ำท่วมครับ มาเสนอธนาธรเป็นนายก ก็โดนตัดสิทธิ์ทันที พอมาพิธาครับ ก็สิหาเรื่องคือเก่า แม่นผู้ใดเป็นก็ซ่างครับ ว่าแต่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย มันสิบ่ให้ผุดให้เกิดเลย เป็นหยังมันจั่งเป็นจั่งซั้น เพราะว่ากลุ่มอนุรักษ์นิยมนี่ครับ มันเกาะกลุ่มเป็นปรสิตกินประเทศไทยมาแต่โดนแล้ว เห็นบ่ พอมันได้เป็นรัฐบาล มันก็บ่บริหารหยังดอก การทุจริตโกงกินในบ้านในเมืองก็เต็มไปเบิดครับ ส่วยเซยหมู่นี่ เฮ็ดให้ประชาชนเดือดร้อน เศรษฐกิจก็บ่ดี ถ้าพี่น้องประชาชนเกือบ 30 ล้านเสียงฝ่ายประชาธิปไตยนี่ ที่เลือกแปดพรรคเข้าไปนี่ ถ้ามันยังยอมแพ้คนพวกนี้อยู่ ประเทศไทยมันบ่เป็นประเทศไทยดอกครับ ประชาชนคนไทยก็สิอายเขาคือคนประเทศพม่านี่ล่ะ ฉะนั้นผมว่านี่ประชาชนบ่ควรนิ่งเดียวดายนะครับ ควรออกมาต่อสู้กดดันไปเรื่อยๆ มันจะออกมารูปแบบใดก็ซ่างครับ ออกมารูปแบบใดก็ซ่าง อย่าไปยอมมัน อย่าไปเล่นตามเกมมัน กติกาที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อตัวมันเอง มันก็ยังแพ้ในเกมของมันครับ เฮาเล่นตามเกมมันเด้นี่ แต่มันแพ้มันบ่ยอมอะ นี่แหละครับ พี่น้องก็หูตาสว่างขึ้นมาแหน่ไป ว่ามันเป็นหยังจั่งเป็นจั่งซี้ เป็นหยังเฮาจั่งทุกข์ยากปากหมองอยู่บ่เซา ประเทศไทยเป็นหยังจั่งกำลังพัฒนาอยู่ตลอด และบ่เคยพ้นจากการเป็นประเทศกำลังพัฒนาจักเทื่อมาหลายสิบปีแล้ว ไอทีวีนี่มันตายไปแล้วครับ 16 ปี อยู่ซื่อๆ ก็พะโล้ขึ้นมา มีแนวโน้มว่าสิชนะคดีอีกต่างหาก นี่แหละครับ เป้าหมายของเขาก็เพื่อว่าสิล้มพิธาให้ได้ หาเรื่องหาเหตุ สมมุติว่ากระแสสังคมกดดันเนาะ เขาอาจสิถอย เขาสิเบิ่งกระแสสังคมเด้ ถ้าประชาชนกดดันเข้าไปเรื่อยๆ มันก็สิถอยครับ ถ้ามันสิบ่ไหวอีหลีเนี่ย มันก็สิสร้างความวุ่นวายขึ้นมา แล้วก็เอาทหารตำรวจออกมาปราบ นี่แหละครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการยึดอำนาจรัฐประหาร แผนมันที่เป็นไปทำนองลักษณะนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าประชาชนคนไทยบ่ยอมตามเกมมัน บ่เฮ็ดไปตามเกมมัน มีองค์กรนำคือพรรคก้าวไกล ที่มาเป็นแกนหลักในการต่อสู้นี่ ผมว่าพี่น้องประชาชนก็สู้ตายคือกัน กะซั้นประเทศชาติเฮาบ่เจริญหรอกครับพี่น้อง ถ้ายอมมัน มันก็สิเป็นจั่งที่ผ่านมานั่นล่ะ ฉะนั้นผมบอกว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเกือบ 30 ล้านคนนี่ครับ ที่ทุ่มคะแนนลงไป ให้พรรคแปดพรรคได้ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลนี่ ขนาดพรรคก้าวไกลบ่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่ เหล้าหยดเดียวก็บ่ได้รินให้พี่น้องประชาชนกินจักเม็ดจักหน่วย บ่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง มันยังสิมาหาเรื่องผิดเอาได้ ขนาดทั้งที่พวกซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองมันบ่สนใจ เฮาสิมาแพ้แค่นักร้องสามคนนี่ โอ้ย ผมว่าประชาชนคนไทยก็โง่เบิดประเทศแหละครับ โง่เบิดทั้ง 30 ล้านเสียงล่ะ ฉะนั้นดันมันไปครับ เอาพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ แล้วลบล้างผลพวงการรัฐประหาร ไอ้พวกคนเฒ่าคนแก่ที่มันเกาะกลุ่มอำนาจอยู่ในขณะนี้ ต้องไล่ตรวจสอบมันให้เบิด ผิดก็ต้องจับเข้าคุก กะซั้นบ่สามารถแก้ปัญหาของประเทศชาตินี้ได้ครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ